หลักในการเลือกซื้ออาหารในการเลือกซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบอาหารจะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของสมาชิกในครอบครัวได้ดังนั้น เราจึงควรรู้จักวิธีการเลือกและพิจารณาอาหารที่จะซื้อมาในทุกๆครั้งเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะครับการเลือกซื้อผักและผลไม้หลักๆต้องคำนึงถึงฤดูก,กาลที่เหมาะสมราคาที่ไม่แพงจนเกินไปสีสัตตามธรรมชาติและมีความสดใหม่เช่นการเลือกซื้อผักใบ ตัวอย่างเช่นคณาให้เลือกต้นที่มีสีเขียวสดไม่เหี่ยวต้นใหญ่อวบและไม่มีรอยชัำเช่นการเลือกซื้อส้มเขียวหวานให้เลือกรับประทานในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเลือกที่มีเปลือกบางมีสีเขียวเหลืองน้ำหนักพอสมควรการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ ต้องคำนึงถึงความสดใหม่ของเนื้อความสะอาดคุ้มค่าคุ้มราคาและปราศจากกลิ่นเหม็นการเลือกซื้อเนื้อหมูเลือกซื้อที่มีสีชมพูอ่อนไม่มีเม็ดแข็งคล้ายเม็ดสาคูเนื่องจากอาจเป็นที่ฝังตัวอ่อนของพระยาตัตวตื่นและต้องเลือกที่ไม่มีกลิ่นเหม็น การเลือกซื้อเนื้อไก่เลือกซื้อที่ไม่มีสีซีดผิวเรียบตึงไม่เหี่ยวยน่นการเลือกซื้อเนื้อบัวเลือกซื้อที่มีสีแดงสดไม่ดคำครัมเนื้อต้องแน่นกดแล้วไม่ยุบการเลือกซื้ออาหารแห้งต้องสังเกตวันหมดอายุให้ดีภาชนะที่บรรจุต้องไม่ยุบหรือชำรุด สีและกลิ่นของอาหารจะต้องไม่ผิดแปลกและที่สำคัญราคาต้องเหมาะสมด้วยนอกจากนี้เรายังสามารถสังเกตอาหารที่น่าซื้อได้จากเครื่องหมายดังต่อไปนี้ 1. เครื่องหมายอ,อยอซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าอาหารนั้นๆผ่านการขึ้นทะเบียนตำรับอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุข 2. เครื่องหมายมอ,อก,กอซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าสินค้านั้นมีคุณภาพและมาตรฐานดีพอที่จะซื้อมาบริโภคได้ซึ่งได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมประทาส่วนอุตสาหกรรมหลังจากที่เราได้รู้การเลือกซื้ออาหารแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าเราควรไปซื้ออาหารที่ไหนได้บ้าง น้องๆจะได้ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปจับจ่ายซื้อของกันสถานที่แรกคือตลาดสดน้องๆสามารถไปซื้ออาหารได้ที่ตลาดสดใกล้บ้านโดยน้องๆต้องคำนึงถึงความสะอาดของตลาดคุณภาพของสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขายและต้องขายไม่แพงเกินไปด้วยนะสถานที่ต่อมาคือซูเปอร์มาร์เก็ต ในซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีอาหารมากมายเช่นกันทั้งที่อยู่ในท้องถิ่นหรือนำเข้าจากต่างประเทศโดยต้องคำนึงถึงความสดใหม่ของอาหารและความคุ้มค่าของราคาด้วยนะในการเลือกซื้ออาหารทุกครั้งน้องๆจะต้องคำนึงถึงหลักในการเลือกซื้ออาหาร3ามปอนั่นคือปอที่หประหยัดปอที่สประโยชน์ และปอที่3คือปลอดภัยเมื่อน้องๆได้รู้หลักในการเลือกซื้ออาหารในประเภทต่างๆแล้วครั้งหน้าหากต้องไปซื้ออาหารกับผู้ปกครองหรือต้องไปช่วยผู้ปกครองซื้ออาหารน้องๆก็สามารถนําความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ได้นะครับเพราะการได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์จะทําให้ร่างกายของเราและทุกคนในครอบครัวแข็งแรงและอยู่ได้กันไปนานๆครับ